นี่นี่นี่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง อ่าท่านผู้ชมนี่เป็นไงล่ะ ในราคาสามล้านกลางนะครับให้ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มา ถือว่าทำได้สวยครับ ไม่ใช่ว่าเอามาแปะนะนี่คือเขาติดตั้งมาจากโรงงานเลย ปะ ข้างบนข้างบนสำคัญเลยครับพี่บอยเชิญฮะเชิญ ให้ไปดู หัวใจ เนี่ยฮะเนี่ยข้างบนผมชอบมากเลยการออกแบบฮะมันแฟลต มันแบนมันเรียบเลยนะ เครื่องยนต์วันโวนะครับฝาเขียว ตัวเดิมฝาเขียวไหมพี่
ใช่
อ๋อ
อันนี้ผลิตจากเยอรมัน
อ๋อ ตัวนี้ อ่าเครื่องวันโว made in นี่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 เน้นขอเน้นหน่อยขอเน้นหน่อยในกล้องเราเป็นอะไรอ่ะ made in เยอรมัน นะ วันโวเยอรมันผู้ชม รับประกันเลยเครื่องยนต์สี่สูบในระบบ Common Rail Turbo ซึ่งเขาเคลมมาว่าอยู่ที่ราวประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ลิตร ต่อหนึ่งชั่วโมง กับการใช้งานจริงณวันนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมข้างบนนี่แบนเรียบเลย
ทินทิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับเชิญเชิญเชิญครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
คนดูเป็นแสนคน
โอ
อ่ะ
้
อ๋ออันนี้เป็นเครื่องยนต์ Volvo ดี ห้า อี
อ่ะฮะ
นะครับ ม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่สองพัน
ครับ
รอบ
ครับ
หรือต่ำกว่านั้นเล็กน้อย
อ๋อ
ไม่ใช่ สองพัน รอบแล้ว สองพัน กว่าไม่ใช่
พันแปดพันเก้า
ใช่
รีดมามาเกือบเต็มเลย
ใช่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตัน
อ่ะฮะ
ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ
โอ
นะครับพูดง่ายๆคือมันให้แรงบิดต่ำ
้ทำได้ดีฮะ ครับ
เอ่อแรงบิดสูงที่รอบต่ำนะเราใช้รอบต่ำเนี่ยมันมีแรงบิดสูง
อ่าฮะ แต่ว่าแรงม้าเทียบเท่ากับพวกเครื่องหกสูบเลย
โอ้สบายเลยครับ เครื่องหกสูบแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดี
อ่าฮะ
ช่วยถ่วงน้ำหนักด้านหลังด้วย และการวางตำแหน่งก็เห็นไหมจะเยื้องไปด้านหลัง
อ๋อ ครับ
ช่วยถ่วงน้ำหนัก
หนึ่งคิวตักแล้วไม่กระดกนะพี่
แน่นอนครับ
ยืดไปไกลสุดรถไม่มีกระดก
แน่นอนครับ
เคลมแล้วนะผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านเอาไปซื้อไปในพวกเนี้ยจะมีปัญหาคืออ่าท่าทรายบ่อดินนะฮะ
ครับ
รถยืนเวลาตักต้องแบบให้ได้บุ้งกี่ของเขา
ครับ
อ่ายืนขวางได้ไหม
ยืนขวาง
ครับยืนขวางตักแบบใส่สิบล้อกระดกไหม
อืม ต้องดูที่ขนาดบุ้งกีเหมาะสมไหมถ้า
ตัวนี้บุ้งกี่หนึ่งคิว
อ่ะ เบื้องคิว
ครับ
ไม่กระดกครับ
ไม่กระดก
อ่ะแต่ถ้าไปเปลี่ยนบุ้งกีใหม่
อ่า
เยอะกว่านั้นเป็น
ได้เรื่องเลย
ใช่ กระดกแน่นอนครับ
<laughs> นะครับผู้ชม
แต่หนึ่งคิวนี่เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวรถอยู่แล้ว
อ๋อครับพี่
กำลังของเครื่องยนต์บุ้งกีเหมาะสมกันอยู่แล้ว
ครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่า ทางวันโวนะฮะ
ครับ
เขาทำเครื่องยนต์มาใหม่
อ่าใช่ครับ ดีห้าอี
ครับ
เอ่อไม่ใช่ใหม่ทั้งหมดแต่ใหม่ เอ่อเป็นบางระบบของเขา
อ่าฮะ
ก็คือในรุ่นก่อนหน้าซีรีส์ D ก็ใช้ ดี ห้า อี เหมือนกันแต่รุ่นนี้ออกแบบเรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ลดความเสียหายของปั๊มมีอายุการใช้งานที่สูงขึ้นนะคืรับ
ครับ อ ม นี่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 
บำรุงรักษาง่ายครับตรวจน้ำมัน เติมน้ำมันเครื่อง ที่จุดนี้ได้เลยแล้วก็ถังตรงนี้อยู่ใกล้กับเครื่องยนต์ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาบ่อยนะครับ
อ่าฮะ
Volvo ออกแบบมาดีมาก
อืม แล้วระบบไฮดรอลิกล่ะครับพี่เปลี่ยนทุกๆกี่ชั่วโมง
ระบบไฮดรอลิก Volvo เติมเป็น long life ให้
อ่าฮะ
เปลี่ยนทุก หกพัน ชั่วโมง
ว้าวหกพันเลยนะพี่
เยอะที่สุดเลย
ผมไม่ได้ฟังผิดนะ
ใช่ หกพันชั่วโมง
หกพันเลยนะ
ใช่ long life นะครับ
โอ้โห
ต้องใช้แบบ long life เราจะมี long life กับ standard
อ๋อนี่คือเราให้เกรดของ long life เลย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือ
หก
Volvo ติดตั้งปั๊มแบบ positive control
อ่าฮะ
positive control ก็คือเวลารอบต่ำ
กับ
มันจะสร้างแรงดันแค่ ห้า บาร์
อ่าฮะ
ยังไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ แต่ถ้า ต้องการกำลัง มันจะรับคำสั่งจากจอยสติ๊ก
กับ
และเพิ่มแรงดันขึ้นมา
อืม
นะครับ เป็นการประหยัดกำลังเครื่องยนต์ด้วย ประหยัดน้ำมันลงไปด้วย
เรียกว่าเป็นระบบ positive
ใช่
คือมันมารอแล้ว
ใช่ครับ
อ่าภาษาบ้านๆอะคือมารอแล้วเหลือแค่เราจะใช้มันกันนั่นแหละผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ครับเออผมรู้สึกว่ามีอะไรอุปกรณ์แปลกใหม่ขึ้นมาเนี่ยใน
ครับ
อ่ะ
รุ่น
มีคำถามของวิศวกร
อ่าในในรุ่นนี้ ปรับปรับปรุงใหม่นะครับ
นี่นี่คืออะไร
ตัวนี้คือเอ็ม
ไม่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 นี่นี่นี่อุปกรณ์พวกนี้
ซี วี
ไม่รู้
อ๋อ เป็น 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 เป็นข้อต่อของมัน ข้อต่อท่อ
ข้อต่อ
ใช่ครับ ข้อต่อท่อของมัน อ่า แล้วก็สายจะไม่ใช้สายแบบท่อยางแล้ว ในรุ่นนี้เป็นท่อเหล็กทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
นะครับ มอเตอร์สวิงรุ่นใหม่
อืม
เอ็ม พี วี ออกแบบใหม่ จัดเรียงใหม่ รุ่นก่อนหน้า มันจะไอไอตุ่มตัวนี้จะหันหน้าไปทางนี้
ใช่ใช่
เวลาจะซ่อมทียกออกมาครับ รุ่นนี้ไม่ต้อง
เออใช่
ซ่อมบนตัวเครื่องจักรได้เลย
อ๋อใช่เมื่อก่อนจะเห็นเป็นสายระยงระยางเต็มหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ออกแบบใหม่
อ๋อ
แล้วก็ ชุดอัดจระบีแบบปุ่มมีมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็ไฟ ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ Volvo แถมให้อุปกรณ์มาตรฐานเลย
ไฟอารามแล้วก็
อ่าไฟ แอล อี ดี เก้าดวงครับ
ไฟ แอลอี ดีเก้าดวง
ใช่ สว่างจ้าแน่นอน
สว่างตาแตกเลยผู้ชมคราวนี้
มีฝาฝาครอบหัวเก๋งด้วยนะ
เอ่อตัวนี้เป็นกาด
อ่า นี่เรียกว่าห้องโดยสารแบบ
อ๋อ
loft นะครับ
ครับ
ดูสไตล์ออกแบบ Volvo เขาจะบานกระจกกว้าง
อ่าฮะ
เสาบางแต่แข็งแรงครับ loft ของเขา roof เปิดได้
วิสัยทัศน์ในการมองได้ข่าวว่าครอบคลุมสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ครับ ดีมากครับวิสัยทัศน์ในการมอง
แล้วก็เสริมด้วยกล้องหลัง
ใช่ครับ
กล้องหลังนี่ real time ไหมฮะ
เอ่อกล้องหลัง real time ครับเวลาสตาร์ทเครื่องกล้องหลังติดแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ถ้าอยากดูพารามิเตอร์ที่หน้าจอเราสามารถยกเลิกกล้องหลังได้และกลับมาเปิดได้
อ๋อครับผม
นะครับ เปิดได้ตลอดเวลา
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ปุ่มข้างในของ Volvo ออกแบบใหม่หมด ปรับรอบการทำงานได้ถึง สิบ โหมด
ตัวอารามนี่แถมเลยใช่ไหมฮะ
แถมเลยครับอุปกรณ์ standard
อ๋อ ว้าว
อาจารย์ครับ
ครับ
ที่บอกว่า boom arm เป็น heavy duty นี่คือหมายว่าในรุ่นทั่วไปนี่คือเป็นไงบ้าง
เป็น option รุ่นทั่วไปจะเป็น option
อ๋อเป็น option
นะครับ Volvo แถมบูมแบบ Heavy Duty ให้เลย
อ๋อ
บุ้งกีนี่เกรด heavy ยังครับ
เอ่อถือเกรดเข้าขั้น เอฟ วี
เกือบเกือบแล้ว
อ่าเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
น้องๆเลย
เกือบเข้าขั้น เอฟ วี เอ่อถ้าดูจากขนาดความหนาของเนี่ยเหล็กจะหนามากไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องบุ้งกีแตกร้าว
กับ อืม
บิดเบี้ยวไม่
ใช้จนหมด พี เอ็ม จนผ่อนหมดบุ้งกีก็ยังไม่สึก
แน่นอนครับ
ประมาณนั้นอารมณ์
แน่นอนครับ อารมณ์ประมาณนั้น
ประเทศ
คือ
เนี่ยจุดเด่นของอย่างหนึ่งวอลโว่รุ่นเนี่ยมันบันไดข้างคล้ายๆคล้ายๆแคปอะคล้ายๆคล้ายๆเจ็ด
ชอบนะ ครับผม
อันนี้เรียกว่า Three Access Point
อ่าฮะ
ราวขึ้นเครื่องจักรแบบสามจุด
อ่าฮะ
เรียกว่าเวลาจะขึ้นมาทำงานเครื่องจักรเนี่ย
ครับ
อุบัติเหตุเป็นศูนย์แน่นอน
อ่าฮะ
แผ่นเจาะรู
ครับ
เห็นไหมครับแผ่นเพจแบบเจาะรูจะมีตลอดทางเลย
กันลื่น อ่าครับ
เอ่อถ้าเป็นบางค่ายก็จะเป็นกระดาษทรายอะไรเงี้ยหรือไม่มีเลยอันตรายมากครับ
อ่าฮะ ผมชอบดีไซน์ตรงนี้เป็นแบบฝาเครื่องเป็นแบบแฟลตเลย
ครับเรียบมาก
ดูหรู
ใช่ครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ เวลาเราจะล็อกได้เวลาจะปลดล็อกก็ปลดตัวนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ปิดได้เลย
อ๋อ
นะครับ แข็งแรงมาก
น้ำมันเหรอครับพี่เลือกน้ำมันไหม
อืม
หน้างานตอนนี้มัน
น้ำเอ่อน้ำมันเนี่ยห้ามใช้ไบโอดีเซลอย่างเดียว
อา
นะครับ นอก่นั้นมีปัญหาเพราะว่า
บี ยี่สิบไม่ได้
เออ
ง่ายๆเลย
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เพราะว่าจะมีผลต่อการรับประกันของวอลโว่เงื่อนไขของเขาคือห้ามใช้ไบโอดีเซล
อ่าฮะ อ๋อโอเค บี เจ็ด ได้ปกติเนาะ
ได้สบายใช่ครับ
ก็คือในเมืองไทยเรา บี เจ็ด
เห็นด้านข้างของ
ครับพี่
ห้องปั๊มหรือยังครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งครับเชิญเชิญ
อ่ะ อ่ะ ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ไปก่อน
การลงเครื่องจักรตัวนี้นะครับ ลงให้ถูกวิธีก็คือถอยหลังลง
อ่าครับ
เกาะราวสามจุดไว้นะครับ เราจะปลอดภัย
สัญชาตญาณคนเนี่ยจะเอาหน้าลง
ใช่ครับ
แต่ว่าลงพวกเครื่องจักรใหญ่คือต้องถอยหลังลงนะฮะขึ้นรถสิบล้อก็ต้องถอยหลังลงนะ
อ่ะแล้วก็ผมให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ
นี่เมื่อกี้เราแอบดูกันแล้วเดี๋ยวฟังอาจารย์อธิบาย
ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
อัตราการไหล ห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็
ถังจุเท่าไหร่ครับถัง
ถังจุ สามร้อยเก้าสิบ ลิตรครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณเวลาสี่ห้านาที
ตัวนี้ อ่ะ ใช่เต็มถังแล้วอ่ะแล้วก็ดูตรงนี้ครับวอลโว่ใส่ใจในรายละเอียดมากก็คือมีทั้งระบบออโต้ตัดเองได้
เต็มเลย อ๋อครับ
น้ำมันเต็มถังตัดเองครับ ถ้าไม่อยากใช้ออโต้กด manual ได้เลยปล่อยให้ดับ
อ๋อ
แต่ถ้าใช้ออโต้มันจะตัดเองครับ
ต้องเปิดฝาถังไหมฮะน้ำมันไม่ต้องอากาศออกตรงไหนฮะ
ไม่ต้องเลย อ่ะอากาศมันอยู่ในระบบของปั๊มมันอยู่แล้วดูดน้ำมันเข้าไปคืออากาศจะระบายออกที่ตัว
อ๋อ
bleeder ที่ฝาถังจะมี
อ๋อ
bleeder
ครับ
นะครับ
โอเค
เวลาแรงดันสูง bleeder จะระบายแรงดัน
อ๋อ
จะมีวาล์วของมันนะ
ครับ
เวลาแรงดันต่ำเกิดสุญญากาศดูดอากาศ
เนี่ย ผมเห็นบางบางคันก็คือก็เปิดฝาก่อนแล้วค่อยมาออโต้
อันนี้ไม่ต้องเปิดฝาก่อนอันตรายมากครับ
นะฮะ
ซี ซี Contamination Control
ครับ
ฝุ่นเนี่ย ในภาคสนามเนี่ยเข้าไปในถังมีผลกับระบบน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้ไม่ใช่เติมเร็วอย่างเดียวครับ
อืม
ป้องกันฝุ่นเข้าไปในถังด้วย
ครับ ปะ
ถังน้ำมัน สามร้อยเก้าสิบ ลิตร
สามร้อยเก้าสิบเลยนะฮะ
ถังไฮดรอลิก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร
อ่าฮะ
นะครับ เป็นแบบ long life
หกพันชั่วโมงเจอกันครั้ง
เปลี่ยนพันชั่วโมงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้สำคัญมากครับ เรียกว่ากรองดักน้ำชนิดพิเศษ
พิเศษพิเศษยังไงครับผม
วอลโว่ มันดักน้ำได้เยอะขึ้น ป้องกันน้ำเข้าสู่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้ามีกรองดักน้ำชั้นเดียว เกิดอะไรขึ้นครับ ใช้ไปแป๊บหนึ่งหน้าจอเตือนอีกแล้ว
ดูดไปใช้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ระบายน้ำออกจากกรองระบายน้ำจากกรองแต่มี extra filter มันจะยืดออกไปอีก ไม่ต้องมาเดินน้ำบ่อยเสียเวลานะครับนี่วอลโว่ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย เวลาจะเปลี่ยนกรองไม่ยุ่งยากครับ ปิดวาล์วก่อนค่ายอื่นอาจจะไม่มีให้นะครับวอลโว่มีให้ปิดวาล์วเปลี่ยนกรอง
อ๋อ
น้ำมันไม่มีการหกเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มี priming pump แถมมาให้ด้วย เวลาใช้กดลงครับ
ครับ
เด้งออกมา ใช้ง่ายมาก
อ๋อ ครับอาจารย์
อันนี้ส่วนสำคัญของ Volvo มีอีกอย่างหนึ่งก็คือปั๊มแบบ positive control
ครับผม
เวลาไม่ใช้อุปกรณ์มันจะสร้างแรงดันอยู่ที่ ห้า บาร์
ครับผม
ประหยัดกำลังงานของเครื่องยนต์
ครับ
แล้วก็น้ำมัน สิ้นเปลืองน้อยลงครับ
ถ้าเทียบกับเอ่อรุ่นก่อนๆนะครับผม
รุ่นก่อนๆเป็นแบบ negative
Negative เป็นไงครับ
ใช่พอ negative เนี่ยมันจะทำงานด้วยแรงดันที่สูงตลอดเวลาขั้นต่ำของมันอยู่ที่ สี่สิบ บาร์แล้วกำลังเครื่องยนต์เวลาเดินเบาเฉยๆทำงานที่ สี่สิบ บาร์เปลืองน้ำมันครับ
อืม
ประมาณรุ่นนี้เป็นแบบ negative เออเป็นแบบ positive positive คือไม่ได้ใช้อุปกรณ์
ครับ
เดินรอ ยังไม่ได้ใช้บุ้งกีไม่ได้ใช้บูมหรือ arm ห้า บาร์ เวลาใช้บูมหรือ arm โยกจอยสติ๊กครับ มันจะแปรผันแรงดันตามการโยกจอยสติ๊กตัวนี้คือคุณสมบัติพิเศษของปั๊มรุ่นนี้เลย
ครับ อ่ะ ทีนี้มาส่วนส่วนสำคัญที่ไม่แพ้กันก็คือ counterweight
Counterweight รุ่นนี้
อาจารย์บอกว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะลงตัว ให้ความ
ใช่ครับ
balance ของตัวรถดีขึ้น
ตัวนี้ที่ สี่พัน กิโลนะครับ สี่พัน กิโล
หรือว่าสี่ตัน
อ่า สี่ตันเลย
นี่นะ
ใช่ครับ
ที่เราเห็นบางๆนี่สี่ตันนะผู้ชม <laughs> เอาละสิทำเป็นเล่นไปนะ
ใช่ครับ counterweight สี่ตัน อ่ะไม่พอ
เชิญ
ไม่ใช่แถมให้ counterweight อย่างเดียวแถมความปลอดภัยให้ด้วย
อ่า
กล้องมองหลังครับ
นี่
ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล
ฝังไปเลย
ฝังลงไปป้องกันกิ่งไม้ หรือสันหินหรืออะไรก็ตาม
อ่ะ
ถ้าแบบทั่วไปโผล่ออกมาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
หักได้
ครับ
กล้องไม่พอครับ ไฟ
อันนี้เป็นไฟถอยหรือไฟอะไร
ไฟส่องด้านหลังเวลาทำงานนะครับ
อ๋อ
ติดตลอดเวลา เราสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วย
อ๋อ ก็คือออโต้คือมันจะเปิดตลอด
ใช่ครับเปิดตลอดเวลา
อ่า
อ่า แล้วก็เป็น แอล อี ดี
ครับ
นี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ Volvo มีให้
ครับ สสามารถที่จะปรับทิศทางได้ใช่ไหมฮะ
ปรับได้ครับ เราคลายโบนสองตัวนี้ออก
อ๋อโอเค
แล้วก็ปรับจะให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดเลย Volvo เขาทำรองรับตรงนี้มา
โอเคเยี่ยมเยี่ยมโอ้สุดยอดนะผู้ชม
ครับโลโก้ครับ
เนี่ยฮะ ปั๊มนูนออกมาเลยนะ
ปั๊มนูนออกมาไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ ของแท้แน่นอนวอลโว่ของแท้แน่นอน
เนี่ยฮะเห็นไหมบั้นท้ายก็หล่อขึ้นนะฮะ
ก็หล่อขึ้นมากครับตัวนี้
หนาขึ้นบึกบึนขึ้น
ใช่ครับแล้วก็
มิติตัวรถ มันก็ไม่ได้ กว้างมากไปอะไรเทะนะ มันอยู่น่าจะไม่เกินสามเมตรมั้งใช่ไหมอาจารย์
ดู
มิติตัวรถเนี่ย
ใช่ครับ ไม่เกินไม่เกินสามเมตรครับเกือบเกือบประมาณสองจุดเก้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็
ขึ้นสิบล้อเทรลเลอร์สบายเลย
ด้านล่างเห็นไหมครับไม่มีช่องว่างเลย
ครับ
ทำฝาปิดทั้งหมดเลย
อ๋อกันหนูกันหนู
กันหนู
เผื่อสายจอด
หิน ฝุ่นนะครับแล้วเวลาจะถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีฝาปิดให้ด้วยครับ
ครับ
คลายโบนสองตัวนี้ออก
อ่าฮะ
แล้วก็ ต้องมีถาดรองด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำลายสภาพแวดล้อม ของชาวบ้านต้องมีฝารองเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
X-frame ของตัวรถตัวนี้สูงขึ้นไหมฮะ
เอ่อตัวนี้ ไม่สูงขึ้นมาก
อ่าฮะ
นะครับไม่สูงขึ้นมากแล้วก็ไม่ไม่เตี้ยลง
อืมฮึ
นะครับอยู่ในระดับคล้ายๆรุ่นก่อนหน้าไม่ไม่สูงขึ้นนะครับ
ครับ คือ X-frame ใหม่เลยใช่ไหมฮะตัวนี้
X-frame ใหม่คือ
เรียกว่าทุกชิ้นส่วนคือใหม่หมดเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกปั๊ม
ครับ
เอ่อมอเตอร์ track มอเตอร์สวิง เอ็ม พี วีเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
อ่าฮะ
เอ็ม ซี วี เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ครับ อ่ะมาถึงช่วงล่างคุณผู้ชมตัวนี้ก็คือเป็นแบบมาตรฐาน เจ็ดทับสองอ่ะเดี๋ยวก่อนถึงช่วงล่างเรามาถึงช่วงของนี่เลย
อ่านี่แผงระบายความร้อนนะครับ
ชุดระบายความร้อน
ชุดระบายความร้อนเป็นแบบชั้นเดียว
อ่ะฮะ
แบบชั้นเดียวก็คือมันไม่มีการเรียงทับซ้อนกันแต่เรียงกันเป็นชั้นเดียวแบบนี้เรียงกันเป็นชั้นเดียวคืออะไร
อ๋อ
แผงระบายความร้อนอากาศอยู่ด้านบน
ครับ
ระบายความร้อนน้ำหล่อเย็นอยู่ตรงกลางและแผงระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ที่ด้านล่างสุด
ครับ อ่าฮะ
อ่ะแค่นั้นไม่พอครับวอลโว่ออกแบบให้คอนเดนเซอร์สวิงออกมาได้
อ่ะสาธิตสาธิตเลยอาจารย์ เมื่อกี้ผมพยายามเปิดแล้วเมื่อกี้
อ๋อเดี๋ยวผม
อ๋อโอเคเข้าใจละก็คือคลายแค่น็อตตรงนี้
ขอเครื่องมือ ใช่ครับคลายน็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็สวิงออกสังเกตอย่างนี้จะมีบานพับ
โอเคครับอ๋อ ครับ โอเค
เพื่ออะไรครับทำความสะอาดได้เร็วขึ้นเวลาใช้แปรงนานเนี่ยพัดลมมันดูดอากาศ
อ่าฮะ ครับ
ดูดใบไม้เนี่ยมาติด ช่วงเนี้ย
ครับ
เราก็แกะแค่แกะ แผ่นกรองตัวนี้ออกแล้วก็เอาใบไม้ออกมาได้เลย
อืม นะคุณผู้ชมสรุปนะตัวนี้สามารถที่สวิงได้นะ
ใช่ครับสวิงได้
สวิงได้ครับโดยที่คลายน็อตสองตัวนี้ออกก่อนท่านเอง
ใช่ครับ
ครับง่ายๆนะ
สวิงได้ ง่ายมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ
อ่ะ
เอ่อเพื่อยืดอายุการใช้งานของกลอนของฝาปิดต่างๆวอลโว่ติดตั้งตัว
ครับ
support มาให้อ่าเพราะว่า
อ๋อ
เมื่อใช้ไปนาน
ตัวนี้เป็นยางยูริเทน
ใช่ครับเมื่อเมื่อใช้ไปนานเนี่ยเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้น
อันจะดัง
ป้องกันกรกรมันหลวมใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าสิ่งเล็กน้อยที่
ใช่
ที่วอลโว่ไม่มองข้าม
ใช่ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ล็อกไม่ให้เปิดออกมาตัวนี้จะทำหน้าที่ล็อกไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวขึ้นลง
<laughs> ครับครับครับ อื
นะครับซึ่งกรประตูมันจะเสีย
ม ครับผม
เนี่ยไอ้บานพับมันจะเสียง่าย
นะฮะ บางค่าก็จะเป็นลูกยางธรรมดาแล้วก็ขันน็อตเข้าไป
ใช่
อ๋อตัวนี้ทำเป็นยางยางยูริเทนนะผู้ชมสึกยากมาก
ใช่ครับ อย่างดีครับ
อ่ะชุดนี้ชุดทำความสะอาดกลอง
กล่องแล้วก็มาที่จุดนี้ครับเรียกว่าห้องแบตเตอรี่
อ่านี่เขามีสวิตช์ตัวนี้ท่านผู้ชม
มี master switch ครับ
อ่าฮะ
ตัดที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่
ไม่ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่
ใช่ไม่ต้องถอดขั้วครับ
เวลารถจอดนานๆ
จอดไว้นานๆเวลาเราเปิดมีไฟ แอล อี ดี ติดแจ้งเตือนสถานะด้วย
อ๋อครับ
อ่าแล้วอันนี้จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับกล่องฟิวส์ และรีเลย์รวมกันอยู่ที่จุดนี้ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ อ่าผมจะให้ดู สิ่งที่ Volvo ใส่ใจรายละเอียดมาก อ่าดูที่จุดนี้ครับเวลาฟิวส์ขาด
ครับ
ช่างไม่ได้เอามิเตอร์ไป
อ่าฮะ
ทำไงครับ อ่าผมจะเช็คฟิวส์ว่าตัวนี้ทำงานไหม
อ๋อ
อ่ามีช่อง test ฟิวส์ให้ครับ Volvo ถ้าฟิวส์ปกติไฟก็จะติดขึ้นมา
อ๋อ โอ้ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นไฟเขียวนะฮะ
เห็นไหมครับ อ่าถ้าฟิวส์ขาดไฟก็จะดับ
อ๋อเออเล็กน้อย
นะ ไม่จำเป็นต้องพกมิเตอร์ไป
ครับ เล็กน้อยแต่เขาใส่ใจ
อ่าถูกต้องครับ
<laughs> ในจุดตรงนี้ แต่ย้ำนะราคาราคาเขาไม่ข้ามสี่ล้านแน่นอนสามล้านกลาง
กอง อ่าเดี๋ยวผมให้ดูในรุ่นนี้นะครับ Volvo ปรับปรุง ปัญหาที่เกิดขึ้นในรุ่นที่ผ่านมาคือย้ายกล่องเครื่องจักร
ครับ
หรือกล่อง จี พี เอ็ม อี ซี ยู รุ่นก่อนหน้าเป็นวี
อ่า
อี ซี ยู นี่คือกล่องรุ่นใหม่
อ่าฮะ
นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ากล่องจะเสียบ่อยแน่นอนกล่องรุ่นนี้ทนมากครับ จี พี เอ็ม อี ซี ยู กล่องควบคุมเครื่องจักร
จีพีเอ็ม อีซี
ใช่
ยู ท่านผู้ชมแล้วก็บอกครับ
ใช่ครับ General Purpose Machine
อ่า
Engine Control Unit
General Purpose Machine
Machine Engine Control Unit ครับ
อ่า Engine Control Unit
อ่าแล้วก็ด้านขวามือ
ครับ
กล่องควบคุมเครื่องยนต์อยู่ในห้องแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยครับ
อ่าฮะ
อ่าเป็นไงครับดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละอย่างเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากถอดได้ง่ายจับได้ง่ายบำรุงรักษาได้ง่าย แม้กระทั่งแบตเตอรี่เราก็มีสวิตช์ตัดกาวบางค่ายนะครับ สวิตช์ตัวเนี้ยต้องซื้อประแจมาขันกุญแจมาขันอีกต่างหาก
อ๋อ
นะบางค่ายนะ แต่วอลโว่ไม่ต้องครับ ง่ายๆเลย
อ่าท่านผู้ชมครับฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ <laughs> เป็นหมื่นเหมือนกันนะ ซื้อนอกนะ
แล้วก็ขึ้นดูที่ห้องโดยสารไหมครับ
อ่ะเชิญครับอาจารย์
เปิด
เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนี้ โอ้โหคลิปนี้
ขึ้นฝั่งนี้นะ
เรียกได้ว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะขึ้นห้องโดยสารนะครับ
Exclusive ฮะ ครับ
ดูตั้งแต่ ด้านข้างไปก่อน
อ่ะมา
ในวอลโว่รุ่นนี้แถม
เก็บรายละเอียดให้
สวิตช์ ดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมาด้วยในกรณีฉุกเฉิน
อ่าถ้าเราไม่ดับแบตก็มาดับตัวนี้ก็ได้
อ่าไม่ใช่ครับในกรณีฉุกเฉิน
เหรอ อ๋อเฉพาะ
ในกรณีฉุกเฉินอย่างเช่น คนขับลงจากเครื่องจักรแล้วรถมันวิ่งไปเองอย่างเงี้ยหรือคนขับหลับแล้ว
อ่า อ่าครับ
เอ่อเกิดปัญหาบูมขยับเองอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถดับ
ครับ
ที่สวิตช์ฉุกเฉินได้เลย
อ่านี่นี่ท่านผู้ชม
อ่าค่ายอื่นไม่มีให้นะครับ
ตัวนี้ Emergency Switch เขาติดตั้งให้ตรงนี้นะ
ใช่ครับดับเครื่องยนต์ได้เลย
ไม่อ่าฮะ
อ่ะคราวนี้เชิญขึ้นไปที่เครื่องจักรเลยครับ
ครับพี่
ช่องแอร์ทั้งหมดสิบสี่ช่องนะครับ
อาจารย์ขึ้นมาเลย
ต้องบอกไว้ก่อน
อ่าผมจะถ่ายอาจารย์นี่แหละ
ช่องแอร์ทั้งหมดสิบสี่ช่องครับ
นี่ครับเราได้โอเปอเรเตอร์ อาจารย์นี่ไปที่เยอรมันมาแล้วนะ
อ่าครับผม
ไปที่อะไรนะ
ขอกุญแจ
สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันไปมาหมดแล้ว
นี่
กุญแจอยู่กับพี่บอยครับ
กี้กุญแจ ขอกุญแจหน่อยครับ
อ๋อกุญแจหนะครับพี่ แม่รถยังไม่ได้ซื้อเอากุญแจไปแอบแล้ว <laughs> ขอบคุณครับพี่
อ่าผมจะเริ่มจาก
ยังไม่เป็น keyless ใช่ไหมฮะ
ยังไม่เป็น keyless นะครับ
โอเคครับ
แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้ถ้าต้องการ keyless แบบเอ่อ push button สามารถเลือกได้
อ๋อ ครับผม
จอ แปด นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
อ่าฮะ
ความละเอียดสูงภาพคมชัดแน่นอน
แม้ในที่แสงมาก
ใช่ครับดูดูแสงของจอ
ไม่แพ้แสงเลยนะ
ใช่
เนี่ยครับจอแปดนิ้วผู้ชมเปิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะเซฮายกับวันโวก่อน
อ่า
ทีนี้ก็แสดงถึง
แล้วก็ บอกอะไรบ้าง น้ำมันเชื้อเพลิง
อ่ามีน้ำมันอุณหภ
แรงดันน้ำมันเคูรื่อง
มิ
อุณหภูมิเครื่อง
ครับ
ชั่วโมง แล้วก็โหมดการทำงานทั้งหมดมี สิบ โหมดนะครับ
นี่นี่นี่ที่ผมบอกว่าสิบโหมด
อ่า โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด เก้า
เก้าสิบ
สิบ หมุนไม่ได้ต้องกดลงกดลงนะครับ
หุ่นไม่ได้ต้องทำไงอ๋อ
จะเป็นโหมด P ผมแสดงให้ดู
อ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นโหมด P-Max นะฮะซ่อนรูปโหมดนี้
ใช่ อ่า นี่คือโหมดที่สิบนะครับ โหมด S โหมดที่เก้า โหมด P โหมดที่สิบ
อ่า
นะครับ ทั้งหมด สิบ โหมด
อยู่ได้กี่วิครับ
อยู่ได้ตลอดเลยใช่ครับตลอด
หมด อ้าวเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่โหมด Power Boost นะครับ
อ๋อ
โหมดตัวนี้ แล้วก็ สามารถเลือกปิดโหมด โหมด Eco ได้เรามีโหมด Eco ให้
ครับ
โหมด Eco จะลดรอบเครื่องยนต์ลงอยู่ที่
อ่าฮะ
ห้าสิบ รอบ ลดลงเพื่อประหยัดน้ำมันแต่ประสิทธิภาพไม่ลดลง
อ่าสมมติว่าหมุนอยู่ที่ สองพัน รอบ
ใช่ครับ
เราใช้ Eco ลดลงไปเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
อ่า ใช่ถูกต้องครับ
อ่าประมาณนี้
อ่า แล้วคราวนี้
เป็น Eco ที่ทำงานได้จริง
ทำงานได้จริงแล้วก็ประหยัดน้ำมันกำลังไม่ตกด้วย
อ่าฮะ ครับ
เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ โหมดที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมีโหมดเดินเบาอัตโนมัติ นะครับ สมมุติว่าผมปรับมาที่โหมด G
ครับโหมด G ก็คือทำงานทั่วไป
อ่ะโหมด ใช่โหมดเดินเบาที่หนึ่งคือลดการควบคุมลง เห็นไหมจะปรับรอบเดินเบาอัตโนมัติ
อ่าฮะ อ่า
โหมดที่สองครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ตั้งที่หน้าจอนะครับ ผมมาที่หน้าจอนี้ปรับตั้ง เดินเบาอัตโนมัติ ผมจะตั้งไว้ที่ห้าวินาที
ครับ
หกวินาที นะและผมไม่ใช้อุปกรณ์ เปิดโหมดเดินเบาอัตโนมัติ หกวินาทีไม่ได้ทำอะไรเลย
ห้าวินะจับเวลาเห็นไหมฮะโอ้โหเครื่องมันตัดผู้ชมแม่ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ
นะเดินเบาอัตโนมัติ อ่า ของเล่นเยอะมากครับ
<laughs> ไม่เหงาเลยคนขับวันนี้
อ่า ไม่เหงาครับ ปั๊บ
<laughs> เล่นไปเล่นมามันรวนมีไหมอาจารย์
ไม่มีรับรองได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวถ้าไม่คล่องโทรหาอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้
รับรองได้ ได้เลยครับ ได้เลยครับ อ่า มีฟังก์ชันเต่ากระต่ายทั่วไป
อ่าฮะ
อันนี้ไม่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 ได้โดดเด่นอะไรนะครับ
ครับ อ่าครับ
ด้านเต่ากระต่าย เลือกปิดเปิดไฟได้ ไฟมีเก้าดวงนะครับ
ครับ
เราเลือกเปิดบูมสองดวงได้
อ่าครับ
ไฟหน้าสองดวงเลือกเปิดได้
อ่าฮะ
นะครับ หรือเปิดทั้งหมดก็ได้ นี่ผมไล่ปิดแล้ว
ท่านผู้ชมครับ อาจารย์บอกว่าไฟนี่สามารถที่จะเลือกจุดในเปิด เปิดได้ เปิดไฟท้ายหรือปิดไฟท้ายก็ได้
ใช่ครับ
อ่า แต่ไฟท้ายเขาจะเปิดเปิดออโต้ตั้งแต่ตอนเครื่องทำงาน
ใช่ครับ วิทยุแบบบลูทูธ ยู เอส บีเอฟ
อ่า
เอ็ม สามารถควบคุมได้จากตรงนี้
ครับ
นะครับ ไม่ต้องเอื้อมหลังไปกดลำบากมาก
ครับเชื่อมต่อได้หมดนะฮะระบบไร้สาย
นะครับ เชื่อมต่อ ใช่ครับ และรับสายโทรได้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับ เวลาคนโทรมากดปุ่มนี้ครับ โทรมีไมค์ในตัวพูดได้เลย
แล้วก็ที่สำคัญนะ ห้องเก๋งค่อนข้างที่จะกว้างเลย เราสามารถที่ปรับเบาะเอนพักผ่อน
ใช่
ในช่วงของการเบรกพักได้นะฮะ เบาะเป็นแบบถุงลมหรือว่าสปริงอาจารย์
เอ่อเป็นแบบสปริงนะครับเป็นแบบสปริง
ปรับสปริงปรับปอน
ใช่สปริง
อ่า
สปริงแบบ เอ่อปรับน้ำหนักตามระดับของตัวเราด้วย
โอเคครับ
เห็นไหมครับ เวลาผมนั่งมาจะจูนหาน้ำหนัก
ครับ อ่าฮะ
และนี่ปรับนอนได้
ครับ เนี่ยครับ เขาสามารถที่ปรับเอนได้ฮะ
แล้วก็เลื่อนที่นั่งเข้าออกได้
อ๋อ
แล้วก็ปรับเอนปรับตรงนี้ครับ
ครับผม
นอนได้เลยครับคนขับสบายมาก
อ่ะหือ
กระจกบานหน้า เปิดได้ครับ เปิดง่ายมาก
อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากรับลมนะฮะ
ใช่ครับ บานล่างถอดออกได้ มีที่เก็บกระจกบานล่างอยู่ที่นี่
<laughs> โอ
เห็นที่เก็บไหมครับ
้ ครับผม มีตู้เย็นไหมอาจารย์
ตู้เย็นรุ่นนี้ยังไม่มีให้นะครับเป็นออปชั่นเสริมนะครับ
โอเคครับ ครับ เดี๋ยวแถมกระติกไปให้บาน เออกระติกนึง
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมแค่นี้ ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วครับสำหรับ
ครับทุกฟังก์ชันเขามีอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกไหม อ่าถ้าต้องการเป็นตู้เย็นเดี๋ยวใส่ออปชั่นเสริมไปให้
ครับ ต้องครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ เวลาที่ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรนานๆแล้วคนขับลืมดับเครื่องยนต์ลงไปข้างล่างเนี่ย
ครับ
มีโหมดดับเครื่องยนต์อัตโนมัติด้วย
อ่าฮะ
ถ้าห้านาทีเนี่ย ระบบตรวจจับได้ว่า ไม่มีการขยับบูมหรืออาร์มเกิดขึ้น
ครับ
ลำดับต่อไปก็คือจะดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ
เอาอีกแล้ว ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว เยอะเลยของเล่นคราวนี้
อ่า ใช่ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์ ลืมสตาร์ทไว้เป็นระยะเวลานานสิ้นเปลืองน้ำมันรุ่นนี้มีระบบ
อื ม นอก
ดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมาให้
นอกเรื่องอาจารย์แตร
ครับ
แตรนี่ใส่เป็นแตรลมยัง
อ่ายังครับยังใส่ได้ใส่ได้นะครับ
โอ้
<laughs> เอาจะเอาแต่ลมด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> มันจะได้เหมือนเขา อ่า เผื่อไปยืนเรียงหน้ากระดาน
อ๋อ
เสียงแตรเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ทีนี้สิบล้อไม่รู้ว่าขันไหนบีบ
ครับ แล้วก็ ชุดอัดจะมีแบบกลุ่มอยู่ที่ ด้านท้ายของโคนเมื่อกี้เห็นหรือยังครับ
อ๋อครับผม
สามารถยืนอัดที่จุดนั้นได้เลย
อ่ะจุดเดียววิ่งไปทุกจุดเลย
จะวิ่งมาที่ห้าจุดห้าจุดก็คือ
อ๋อ
จุด โคนบูมด้านล่างสองจุด
ครับ ครับ
นะครับ ส่วน กระบอกไฮดรอลิกอีกสองจุดและไปที่กระบอกแขนขุดอีกหนึ่งจุด ส่วนบุ้งกีนะครับ มันลงต่ำได้ เราสามารถไปอัดได้ส่วนของบุ้งกี
อ๋อครับ
ครับอ่าเห็นลมเปิดได้ยังครับ
อ่ะ
รับลมได้ด้วย
ตัวนี้ก็ เห็นไหมของเขา บานใหญ่เปิดได้จริงรับลม
ครับยังไม่พอแค่นั้นครับวอลโว่แถมม่านให้ด้วย
โอ้โห ถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าฟิล์มไม่พอ
ม่าน กรองแสง ใช่ครับ
มีม่านให้ด้วย
ด้านบนด้านหน้า
นี่นี่
มีให้ ด้านหลังมีให้อีก
โอ้โห
นะครับด้านบนนี่ค่อนข้างทันสมัยครับไม่ต้อง เลื่อนขึ้นเองมีสปริงครับกด ครั้งเดียวเลื่อนขึ้นได้เลย นะครับตัวนี้
ผมชอบเข่งเขาบานใหญ่ดีฮะ
เออบานใหญ่มากครับ
ตรงเครื่องนี้ มองเห็นมองเห็นจริงนะเขาเคลมว่าสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ครับ
ในการมองอันนี้ขึ้นมาแล้วก็คือของแท้ ประตูเปิดปิดง่ายนะผู้ชม มันมี safety เรื่องของของประตู ฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นฮะ ถือว่าครบครันทุกเรื่องนะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนครับสอบถามมาได้ฮะ เรายังมี คำตอบดีๆรอท่านอยู่แล้วก็รวมทั้งคำแนะนำด้วยนี่ฮะที่สำคัญครับมีโลโก้ของ Volvo ตัวใหม่แปะมาตรงนี้ อาจารย์อันนี้เขาบอกว่ายังไง Go the future เปล่า
อ่าใช่ครับ Go the future
โอ้โหทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo นะ
ใช่ครับ
กับชัยรัชการ ฮีโน่ชัยรัชการ Volvo เป็นร่วมพันธมิตรกัน
อันนี้มาดูที่บุ้งกีได้ยังครับ บุ้งกีรุ่นนี้พิเศษมาก
ครับ
ติด
โอ
ฮุกให้ด้วยพร้อมตัวล็อกครับ
้ มี safety hook เลยผู้ชม
ใช่พร้อมตัวล็อก
ปกติแล้วก็คือเขาจะมาประมาณนี้เนาะของค่ายอื่น
ใช่ครับ
ก็เป็นโบโบมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้กันกันมันร่วง
การหลุดด้วย
กันแกว่งกันร่วง กาดกันสึก
ใส่ใจในรายละเอียดมาก
อ่า
แล้วก็ที่ปลาย
ถือว่าบุ้งกีหนามาก
ปลายแขนขุดเนี่ย
หนึ่งคิวนะพี่
หนึ่งคิวครับหนึ่งคิว
หนึ่งคิว
ไม่กระดกแน่นอนครับตัวนี้
อ่าตักแต่บ้านเรามันชอบตักล้นนะฮะ
อ๋อ ตักล้นก็
<laughs>
ต้องดูด้วยครับตักให้พอดีนะครับหนึ่งคิวเท่านั้นอ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้ครับ arm strip เห็นไหมครับเสริมโครงสร้างหนามาก
ครับ ตัวนี้เสริมดามเข้ามาอีก
ใช่ครับ
นะฮะ
เรียกว่า arm strip นะครับ Volvo ให้ชื่อว่า arm
เดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปฮะ มีชุดโชยไหมฮะของ Volvo นะ
มีแน่นอนครับช่วงเย็นครับ
โอเคครับ
ช่วงเย็นจะมีชุดโชว์สมรรถนะของ Volvo
ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงนั้น
แสดง ถึงความแม่นยำ
ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สิบห้าสาขาใช่ไหมครับทั่วประเทศ
อ่าใช่ครับ
เจอกันที่โชว์รูมของฮีโน่ ใช่ไหม
โชว์รูมเอ่อตอนตอนนี้เราเริ่มมีโชว์รูมของ Volvo เองด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ เอ่อต่อไป Volvo กับ Hino ก็จะมีศูนย์บริการอยู่ที่เดียวกัน
ครับ
นะครับเพราะเป็นเจ้าของเดียวกัน
โอเคครับ